พัมคินครบทุกเรื่องเครื่องมือช่างสวัสดีคร
พัมกินครบทุกเรื่องเครื่องมือช่างสวัสดีครับ
บ
พบกับผมนะครับสแตมนะครับและช่างบัตรนะครับผู้เชี่ยวชาญด้านสินค้าของบริษัทพัมกินคอร์ปอเรชั่นจำกัดนะครับผมสวัสดีครับช่างบัตร
สวัสดีครับสแตมครับต้องเห็นว่าด้านหลังของผมนะครับด้านหลังของผมก็ต้องบอกว่าอันนี้คืออุปกรณ์จัดเก็บเครื่องมือนะครับอุปกรณ์จัดเก็บเครื่องมือมีไว้เพื่ออะไรคุณสแตมมีไว้เพื่อให้เราเก็บเครื่องมือได้เป็นระเบียบนะครับเป็นระเบียบหาง่าย
ครับ
นะครับเห็นไหมว่าเวลาช่างเนี่ยเก็บเครื่องมือไม่เป็นระเบียบเวลาหายากไหมครับ
หายากครับลำบากเลยว่าจุดไหนจุดไหนอะไรอย่างเงี้ยบางทีหาไม่เจอด้วย
ใช่ครับผมแนะนำจากด้านขวาด้านขวาของผมเนี่ยอันแรกเลยที่เป็นโต๊ะเห็นไหมครับเป็นโต๊ะช่างท่านใดอยากมีโต๊ะช่างที่อยู่ในโรงรถนะครับโต๊ะช่างอันนี้ถามว่ามันเป็นโต๊ะช่างอย่างเดียวหรือเปล่าเห็นไหมครับมันจะมีมือจับด้านบน นะครับมีล้อด้านล่างสามารถแปลงเป็นรถเข็นได้นะครับ
โอ้โหคือตัวนี้เป็นทั้งโต๊ะและเป็นรถเข็นในตัวเดียวเลย
ถูกต้องครับแล้วเราก็มีสเกลวัดนะครับมีสเกลวัดเวลาเราจะทำเป็นโต๊ะช่างก็มีสเกลวัดโดยที่ไม่ต้องใช้ ตลับเมตรหรือว่าไม้บรรทัดเลยแล้วก็ขาเนี่ยขาตั้งที่ปรับความสูงเนี่ยเราปรับได้2ระดับนะครับระดับแรกก็คือที่ผมตั้งไว้แล้วก็สามารถปรับอีก1ระดับที่สูง70 เซน
โอ้โหก็คือปรับได้2ระดับ
ใช่ครับแล้วแต่งานที่เราใช้หรือเป็นงานที่ใต้ท้องล้อเห็นไหมครับช่างยนต์เวลาเราเข้าไปใต้ท้องล้อเวลาเราจะเปลี่ยนสายเบรกสายอะไรก็คือใช้
โอ้
กระดาษปูแต่ของผมผมพับเสร็จผมมีล้อสไลด์เข้าไปเลย
อ่า อ๋อเหมือนที่อู่รถเขาทำกันอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่อันนี้จะเป็นรถเข็น service เนี่ยถามว่า อู่ใช้ไหมใช้ครับเวลาเรา service รถนะครับก็จะมีเก๊ะให้1อันนะครับมีชั้นให้2ชั้นนะครับชั้นเนี่ยเราเลือกได้นะครับว่าจะเอาชั้นแรกสูงเท่าไหร่ชั้นบนสูงเท่าไหร่แล้วแต่งานที่เราใช้นะครับว่าเราจะวางเครื่องมืออะไรแล้วก็มีลิ้นชักด้านบนอีก1อันมีลิ้นชักด้านบนอีก1อันเพื่อให้ไว้ใส่อุปกรณ์อันนี้คือรถเข็น service นะครับของพัมคินที่อู่ใช้นะครับก็คือเรามีมือจับนะครับสำหรับเข็นแล้วก็จะมีช่องที่อยู่ด้านหน้าอีกอันหนึ่งเอาไว้เสียบไขควงนะครับประแจเอาไว้ใส่น็อต
ครับ
นะครับแล้วล้อก็เป็นยางต่อมาอันนี้ใหญ่หน่อยละอันนี้คือเป็นตู้เก็บเครื่องมือคุณสแตมเห็นไหมครับว่าทำไมมันมี2ชิ้นจริงๆแล้วเนี่ยตู้เครื่องมือเนี่ยเรามีตัวล่างนะครับอันนี้เราเรียกว่า TC7 ก็คือเราขายแยกชิ้นจากด้านบนนะครับด้านบนเนี่ยก็จะเป็นอีกเซตหนึ่งนะครับเมื่อลูกค้านะครับมีพื้นที่ที่ไม่กว้างมากก็คือเราสามารถวาง2ชั้นได้
อ๋อ
นะครับแล้ว TC7 มันดีอย่างไร TC7 เนี่ยครับเวลาเราเปิดเห็นไหมครับ
เปิดไม่ได้
เปิดไม่ได้นะครับเปิดไม่ได้เพราะอะไรเพราะเราจะมีรางสไลด์ตรงนี้นะครับ รางสไลด์ตรงนี้มี ไว้เพื่ออะไรเพื่อเวลาเราใส่เครื่องมือเข้าไปนะครับแล้ว เวลาเราเข็น
ครับ
เนี่ย บางยี่ห้อที่ไม่มีตัวนี้
มันจะทำเป็น
ไม่มีตัวล็อกตัวนี้
เด้งออกมา
นะครับลิ้นชักก็จะออกมานะครับทำให้เครื่องมือหล่นหรือทำให้ตู้เครื่องมือคว่ำได้นะครับถ้าเราวางของหนักไว้ด้านบนนะครับตัวนี้เราเปิดได้ทีละชั้นนะครับเราจะมีรางสไลด์ทีละชั้น นะครับทีละชั้น แล้วสังเกตดูกุญแจผมเป็นกุญแจแม่เหล็กแบบนี้เพราะปกติเราจะเห็นเป็นแค่กุญแจเสียบธรรมดา
แม่กุญแจธรรมดา
แล้วก็ไข
อ่า
แป๊บเดียวก็หาย
ใช่ครับ
เห็นไหมครับอันนี้เป็นกุญแจแม่เหล็ก
เป็นแบบบิดเลย
ถูกต้อง
ทนกว่ากุญแจธรรมดา
ใช่แล้วด้านบนเนี่ยเห็นไหมครับว่าด้านบนเราก็จะเป็นสีลิ้นชักเหมือนกัน
ครับ
นะครับเป็นสีลิ้นชักอันนี้ผมล็อกไว้นะครับแล้วก็จะมีตัวฝาปิดด้านบนเพื่อวางของสุดท้ายที่ผมบอกว่ากล่องเครื่องมือ
ครับ
เพราะพัมคินเราไม่ได้มีเฉพาะตู้แล้วอุปกรณ์จัดเก็บเรามีกล่องเครื่องมือให้คุณ
ครับผม
หลากหลายรุ่นเลยนะครับแล้วแต่จะเลือกไม่ว่าจะเป็น15นิ้ว18นิ้ว20นิ้วนะครับเราก็มี กล่องเครื่องมือ เอาไว้ใส่อะไรครับ
ใส่อุปกรณ์เครื่องมือช่างครับ
ข้างบนที่เราทำมาเป็นกล่องนี่ครับเป็นช่องตัวเนี้ยมีไว้เพื่ออะไรเพื่อเอาไว้เราใส่น็อตสกรูนะครับแล้วเราก็จะมีชั้นแยกให้นะครับว่า แต่ละชั้นมันจะไม่รวมกันนะครับเพราะสกรูก็จะหลายขนาดนะครับหลายไซส์เวลาเราหาก็จะไม่ต้องเสียเวลานะครับแล้วก็ล็อก
ใช่ ใช่
นะครับหูจับ เห็นหูจับไหมครับ หูจับปกติเนี่ย ตรงเนี้ยจะเป็นพลาสติกถ้าเป็นยี่ห้อทั่วไป
ใช่ใช่ที่เห็นทั่วไปตามท้องตลาด
ถูกไหมครับแต่ของเราเป็นเหล็ก
ครับ
แล้วก็จะทนกว่า
ต้องบอกว่าวัสดุแข็งแรงแน่นอนนะครับ
ใช่ มือจับนะครับมือจับ นะครับเราจะมีเหล็ก ดามด้านในนะครับเพื่อให้รับน้ำหนักนะครับได้ดียิ่งขึ้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช่างบัตร
โอ้ ขอโทษครับขอโทษ
ใจเย็นครับ
ผมกำลังจะทดสอบครับว่าไอ้กล่องเครื่องมือพัมคินรับน้ำหนักได้กี่กิโล
โอ้ โอ้ตะกี้ตกใจเลยตกใจเลย
<laughs> รบกวนคุณสแตมยืนให้หน่อยครับคุณสแตมหนักกิโลครับ
ยืนได้เลยใช่ไหมครับผมหนักตอนนี้อยู่68
โอเคเชิญครับ
ได้
ได้ครับ
นะครับโอเค
เห็นไหมครับ
เฮ้ย นี่
เฮ้
นี
ย
่
ผมเอามั่งเมื่อกี้คุณสแตม68นะครับ
อ่ะ ใช่ครับ
ผมน้ำหนัก79โลนะครับ79โล
โอเค
โปรดิวเซอร์จ่ายครับ
โอเครู้เรื่องครับ
เห็นไหมครับด้วยที่เราใช้พลาสติกเป็น ABS นะครับ ABS เนี่ย ข้อดีของมันคือ1แข็งแรงนะครับแข็งแรงนะครับรับแรงกระแทกได้นะครับเลยกล่องเครื่องมือของพัมคินทุกรุ่นนะครับเราใช้พลาสติกที่เป็น ABS นะครับกับ PU
ครับ
นะครับมันมีความยืดหยุ่นและแข็งแรง นะครับไม่ต้องกลัว เราก็จะมีให้
นะครับ
เลือกนะครับหลากหลายแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นกล่อง ขนาด 17 สีส้ม สีขาวนะครับหรือนะครับอันนี้จะเป็นพลาสติกใส อันนี้เอาไว้ใส่อะไรครับ
ใส่อุปกรณ์เหมือนกันครับช่างบัตร
อุปกรณ์มันมีช่องเยอะแยะเลยครับ
ด้านบนใส่เป็นพวกน็อตเหมือนที่ช่างบัตรเคยพูดปะครับ
ใช่ครับแต่ผมซื้อไปผมจะใส่เหยื่อปลาตรงนี้อันนี้เหยื่อปลอมอันนี้ใส่ขนมปังอันนี้ใส่ลำนะครับ
แล้วแต่ช่างบัตรสะดวกเลยนะครับตอนนี้นะครับ
ครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยกล่องเครื่องมือครับผมว่ามันไม่ได้จำเป็นที่จะเก็บเฉพาะเครื่องมือนะครับบางคนก็ซื้อไปเก็บอุปกรณ์ที่เป็นงานเห็นแม่บ้านเราไหมครับ
พวกเย็บปักถักร้อยอะไรอย่างนี้
เข็ม ใช่ เข็ม มันก็จะมีช่องของมันนะครับมีช่องของมันคุณสแตมผมมีกล่องเครื่องมืออีก
ครับผม
ประเภทหนึ่งที่จะแนะนำให้ดูนะครับ
เดี๋ยวผมอย่างนี้ให้ครับ
โอเค
ครับผม
อันนี้กล่องเครื่องมือสามารถต่อเป็นคอนโดได้ครับ
เป็นคอนโดเลย
ใช่ครับ
ยังไงครับ
ก็คือเราก็จะมีไซส์ S M L เห็นไหมครับมีถาด
ข้างล่าง
มีล้อเข็น
ครับ
ปกติกล่องเครื่องมือไม่มีล้อนะครับ
ใช่ปกติไม่มีก็จะเป็นแบบวางเลย
ใช่โอ้มีล้อเข็นล้อสามารถล็อกได้นะครับไม่ขยับเหมือนตู้เครื่องมือเลย แล้วปกติเนี่ยถ้าเป็นกล่องเครื่องมือ เวลาเราจะหยิบเครื่องมือ นะครับเราก็ต้องเปิดจากด้านบน
ใช่ปกติเลย
แล้วผมประกอบ3ชั้นแล้วผมจะหยิบเครื่องมือผมก็ต้องแกะออกมาทีละชั้นถูกไหมครับ
ใช่ครับ
แต่รุ่นนี้ไม่ต้อง
ยังไงครับยังไง
นะครับ
โอ้โหเป็นลิ้นชักดึงออกมาได้เลย
ใช่ครับ
นี่นะครับโอ้โห
แล้วลิ้นชัก ผมหันให้ดู
ครับ
ลิ้นชักผมเป็นเหล็กนะครับ แข็งแรงนะครับเป็นเหล็กแข็งแรงนะครับก็เราก็สามารถชั้นที่2เนี่ยเราสามารถเปิดเครื่องมือโดยที่ไม่ต้องถอดนะครับข้างบนออกมา
ครับ
นะครับก็สามารถ ใช้งานได้หรือ คุณจะเอาเฉพาะ XL ก็ได้ นะครับชั้นเดียวมีเงินคุณก็ซื้ออีกชั้นหนึ่งแล้วคุณก็ประกอบขึ้นไปเรื่อยๆใช่
อ่า เพิ่มเรื่อยๆเป็นเหมือน ตู้เครื่องมือ
ใช่
อเนกประสงค์ได้เลย
มือจับ ผมหิ้วได้ทั้ง3ชั้นเลย
ผมดูอย่างนี้เหมือนหนักมากนะ
ครับลองดูบ้างครับ เห็นไหมครับ
ไม่ได้เลยครับ
เพราะว่ามือจับนะครับเราทำด้วยอลูมิเนียมนะครับแล้วก็หุ้มนะครับด้วยพลาสติกมันจะทำให้แข็งแรงนะครับ
ครับ
แล้วก็ ตัวสลักยังเป็นสแตนเลสนะครับเพื่อให้รับรองน้ำหนักได้ดีต่อไปนะครับต่อไปจะเป็นโต๊ะช่าง นะครับเป็นโต๊ะช่างนะครับก็จะเป็นโต๊ะช่าง มีลิ้นชักให้นะครับมีลิ้นชักให้นะครับมีแผงสำหรับแขวนเครื่องมือมีกล่องนะครับสองด้านอันนี้แล้วแต่นะครับแล้วแต่ก็คือเราขายเป็นแยกเป็นเซตอยู่แล้วว่า
ก็คือจะเอาไปก็ได้หรือไม่ได้ซื้อก็ได้นะครับ
ใช่ ใช่หรือเราจะเอาเฉพาะโต๊ะก็ได้นะครับเฉพาะโต๊ะเราก็มีขายหรือ ไม่เอากล่องไม่เอาลิ้นชักนะครับ
ก็ได้เหมือนกัน
ก็ได้เหมือนกันอันนี้คือโต๊ะช่าง นะครับต่อไปเป็นกล่องเครื่องมือที่เป็นเหล็กบ้างละเหล็กที่มีลิ้นชักเปิดด้านบนได้นะครับเป็นกล่องเครื่องมือสำหรับหิ้วอันนี้จะเป็นกล่องเครื่องมือของพัมคิน
ครับ เอาเลยครับ
อันนี้เป็นกล่องเหล็กนะครับ เราเปิดออกมา เห็นนะครับมันก็จะมีช่องของมันของเราจะมีตั้งแต่2ช่องนะครับ1ช่อง2ช่องอันนี้คือใหญ่สุดคือ3ช่องข้างล่างก็คือใส่ พวกเครื่องมือสว่านไฟฟ้าค้อนข้างบนก็จะใส่เป็นพวกคีมไขควงนะครับที่เป็นอุปกรณ์ชิ้นเล็กนะครับผมมีกุญแจล็อกให้ ไม่ต้องกลัวอุปกรณ์หาย
อ่า อ
เห็นไหืมครับมีหูเป็นหูเหล็ก
ม
นะครับปกติเราจะเห็นว่าเวลา หูที่จับเนี่ยจะยึดกับด้านบนอันเดียวแต่เรายึดเป็นหมุด2ด้านเห็นไหมครับ
อ่าใช่ครับ อ่า
ยึดเป็นหมุดนะครับมันจะทำให้รับน้ำหนัก นะครับได้ดียิ่งขึ้น ที่เห็นหลังของคุณสแตมก็จะเป็น ตู้เครื่องมือเหมือนกันนะครับเป็นตู้เครื่องมือพัมคินที่เราเรียกกันว่า PC7B นะครับจะเป็นตู้เครื่องมือที่เป็น สีดำนะครับอันนี้ก็ต้องบอกก็คือแล้วแต่ราคานะครับแล้วแต่ budget ของลูกค้าว่าถ้ามี budget มากก็จะเป็นด้านนี้ด้านนี้ก็คือจะ soft ลงมาหน่อยนะครับกุญแจก็ยังที่ผมบอกว่าก็ยังเป็นกุญแจที่เป็นธรรมดานะครับก็จะเป็นตัว7ชั้นให้เลือกก็คือ2ชั้นแรกก็จะใหญ่แล้วก็ซอยออกมา ด้านซ้ายของคุณสแตมเห็นไหมครับ
ครับผม
ก็จะเป็นรถเข็น service เหมือนกันนะครับเป็นรถเข็น service ที่ขนาดใหญ่ ขึ้นมามีลิ้นชักให้2อันนะครับมีขนาดปรับเห็นไหมความสูงให้แล้วก็มีด้านบนก็ใส่เครื่องมือสามารถปิดแล้วล็อกได้นะครับมีรถเข็น มีมือจับนะครับสำหรับเข็นแล้วล้อก็มีตัวล็อกนะครับเวลาเรา service
ครับ
นะครับ สุดท้ายนะครับมานั่งจับชิ้นงาน นะครับทำไมต้องมีมานั่งจับชิ้นงานต้องบอกว่ามานั่งจับชิ้นงานเนี่ยถ้าเป็นปกติทั่วไปเนี่ยมันใหญ่สุดตอนนี้ที่จับได้ก็อยู่ประมาณ12นิ้วก็ประมาณ30เซน แต่ม้านั่งจับชิ้นงานของผมสามารถจับได้ถึง150เซน
โอ้เยอะตัวมานั่งจับชิ้นงานตามท้องตลาดปกติเลย
ใช่ครับแล้วแรงยึดเนี่ยมันขึ้นอยู่กับน้ำหนักที่เราเหยียบเข้าไปแต่สูงสุดที่เรา test มาคือ1ตัน
โอ้
หรือ 1,000 กิโลครับในแรงการยึดนะครับเราสามารถกลับตัวยึดได้จะยึดชิ้นงานที่เป็นหน้ากว้างเราก็กลับด้านนะครับแล้วเราก็จะมีตัวแถมไปให้นะครับไม่ว่าจะเป็นท่านจะยึดงานไม้เราก็จะมีเป็นปาดไม้ที่หนีบ นะครับงานเชื่อมเราก็มีเหล็กให้นะครับหรืองานไม้เราก็จะมีเป็นยางให้ที่ใส่มา
ครับผม
นะครับพกพาสะดวกครับมานั่งจับชิ้นงานของพัมคิน นะครับอันนี้คือกล่องเก็บเครื่องมือหรือว่าอุปกรณ์เก็บเครื่องมือของพัมคินที่มี
สำหรับท่านใดนะครับที่รับชมคลิปวิดีโอนี้อยู่นะครับสนใจหรืออยากให้เราสาธิตสินค้าอะไรนะครับก็สามารถทักมาที่เพจของ Pumpkin Tool หรือ Line แอดของ Pumpkin Tool ของเราได้เลยนะครับ
สำหรับวันนี้นะครับเราสองคนนะครับต้องลาไปก่อนนะครับพัมคินครบทุกเรื่องเครื่องมือช่างสวัสดีคร
Pumpkin ครบทุกเรื่องเครื่องมือช่างสวัสดีครัับ
บ
อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามสาระดีๆ เกี่ยวกับเครื่องมือช่างก่อนใคร พัมคิน ครบทุกเรื่องเครื่องมือช่าง